กล้วยทอดหัวโค้งใช่ไหม นี่ร้านกล้วยทอดหัวโค้ง
ทำไมนะ จะโปรโมทอะไรอะ
ดังในบ้านกงเลย มาเชิญมาชิมนะคะ ใครเดินทางผ่านมา <laughs> แวะมากินกล้วยทอดหัวโค้งของป้าชื่ออะไรไหม ป้าชื่ออะไรอะ เขาเรียก
ฮะ เตี้ย เตี้ย
อ๋อ กล้วยทอดหัวโค้งป้าเตี้ยอร่อยนะคะ แวะซื้อแล้วไปเด็ดผักบุ้งแถวป่าวังปลาทองข้างถนนมา ได้ผักบุ้งนิดเดียว มีแต่หนอนกินยอดผักบุ้งอะ ขายน้ำแข็งด้วยไง เส้นไปวังปลาทอง หนองตูม บ้านกง สุโขทัย นี่เห็นไหม โห ถนนไปเส้นหนองตูม ป่าเยอะแถวนี้ แถวนี้ป่าเยอะเนอะป้าเนาะ
ฮะ
ป่าเยอะแถวนี้เนาะ
ใช่
แถวนี้ป่าเยอะ
ต้นไม้เยอะนะ
ต้นไม้ก็เยอะ ร่มเย็นดี มีร้านก๋วยเตี๋ยว มีร้านน้ำเนาะ ร้านกล้วยทอด
ผัดกะเพราค่ะ
ผัดกะเพราก็มี มีอาหาร บรรยากาศดี นั่งเล่น วิวสวย ก๋วยเตี๋ยวแหกโค้ง กล้วยทอดแหกโค้งป้าเตี้ย
ข้าวผัดกะเพรา
โอ้ ข้าวผัดกะเพรา อาหารป่าก็มี
ข้าว
กล้วยทอดหัวโค้ง น้ำลายไหลเห็นกล้วยทอดของป้า เนี่ยน่ากิน ฟู ไอ้นี่ฟูเนี่ย นี่อะไรอะ
มัน
อ๋อ เอามันด้วย
เอาปนมันใช่ไหม
เอามัน 20 ทอด 20 ซื้อมัน 20 กล้วยทอด 20 เป็นกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ช่องบุญสมด้วยนะคะ บุญสมจะได้ทำคลิปต่อ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บุญสมด้วย ช่องบุญสมจ้า
เก่งเนาะ
ดูหน้าคนขายไหม ได้ไหม แม่ค้าโปรโมทดิ
เก่งเนาะ ทำเก่ง
ป้าเตี้ยขายก๋วยเตี๋ยวแหกโค้งที่กงไกรลาศ ก่อนถึงวังปลาทอง แวะมาอุดหนุนได้นะคะ เพื่อนๆ ผ่านไปผ่านมา
ทางเข้าหมู่ 12
อ๋อ ทางเข้าหมู่ 12 โฆษณา อร่อย มากินก่อน น้ำลายไหล อร่อยมาก อร่อย อร่อย
เท่าไหร่จ๊ะ ฮะ มีกล้วย มีมัน